โอ๊ย ปวดเหลือเกิน อีบัวไหล โอ๊ย อีบัวไหล โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยอีบัวไหล
เจ้านาง เจ้าหลวงไม่อยู่เจ้าค่ะพระมหาเทวีเจ้าก็ไม่รู้ว่าเจ้าหลวงอยู่ที่ใดทางใดดีเจ้าค่ะ ตามหมอหลวงนะเจ้าค่ะ
โกหก อีเสกขลามันต้องโกหกมึงแน่ โอ๊ย มันจะเก็บเจ้าหลวงไว้คนเดียวอะสิ อีบัวไหลไปตามเจ้าหลวงมาให้กูไป
ตามหมอหลวงเถอะเจ้าค่ะข้าเจ้าเป็นห่วงเจ้านางนะเจ้าค่ะ
โอ๊ย อีบัวไหล กูบอกให้ไปตามเจ้าหลวงบัดเดี๋ยวนี้ไป ไปสิอย่าให้กูลองไหวมึงอีกได้
เจ้าค่ะ
โอ๊ย โอ๊ย ปวดเหลือเกินอะ อันใดกันวะ
เจ้าหลวงเจ้าค่ะ เจ้าทิพย์เจ็บท้องเจ้าค่ะ
ฮะ เจ้าทิพย์จะคลอด
เจ้าค่ะ
เจ้าไปตามหมอมาหรือยัง
ยังเจ้าค่ะเจ้าทิพย์ไม่ยอมให้ตามหมอจะพบเจ้าหลวงให้ได้เจ้าค่ะ
อีบัวไหล ให้คนไปตามหมอหลวงมาบัดเดี๋ยวนี้
เจ้าค่ะ
อีเฟือง อีเฟือง มึงหมดบัวไปอยู่ที่ไหนมาฮะ ปล่อยอีบัวไหลเข้ามาถึงห้องกู อีเฟือง
ลูกข้าคลอดแล้ว
ได้พระโอรสเจ้าค่ะเจ้าหลวง
ลูกข้าเป็นผู้ชาย ลูกคนแรกของข้าเป็นชาย ข้าจะเข้าไปได้หรือยัง
เจ้าหลวง เจ้าหลวงเจ้าคะ เจ้าหลวงเจ้าคะพระมหาเทวีเจ้าจะมีประสูติการเจ้าค่ะ
บัวไหล บอกให้หมอหลวงตามข้าไปที่คุ้มพระมหาเทวีเจ้าบัดเดี๋ยวนี้
แต่เจ้าทิพย์
อย่าสู่รู้ เจ้าทิพย์กับลูกปลอดภัยแล้วแต่พระมหาเทวีเจ้ากำลังจะคลอด
เจ้าค่ะ มันต้องคลอดพร้อมกันด้วยวะ
มึงคุ้ม เสกขรเทวีเป็นอย่างไรบ้างลูก
อยู่กับหมอหลวงแล้ว เจ้าแม่อย่าได้เป็นห่วงเลยเจ้าค่ะ
พระมหาเทวีเจ้าทรงประสูติการเจ้าค่ะ
มึงคุ้ม เสกขรเทวีคลอดลูกแล้วลูก เจ้าพระคุณ ขอให้เด็กปลอดภัยด้วยเถิดเจ้าค่ะ
ลูกข้าเป็นชายหรือหญิงบอกข้าเร็ว
เป็นหญิงเจ้าค่ะ
หญิง ข้านี่บุญดีแท้ๆข้าได้ลูกชายและลูกสาวในเพลาเดียวกันเจ้าแม่
แม่ก็ดีใจเมืองคุ้ม เครืออ่อน ข้ามีหลานเพิ่มอีก2 คนแล้ว
ข้าก็ดีใจเหลือเกินเจ้าค่ะ
อีเพง พรุ่งนี้ข้าจะไปไหว้สาต้นบุญที่วัดเอ็งเตรียมอาหารข้าวหวานให้ข้าด้วยนะ
เจ้าค่ะ